วันเนี้ยฉันไปเดินเดินในตลาดมศวฉันไปหาหมอฟันเว้ยหลังหาหมอฟันเสร็จอะฉันก็เดินลงมาฉันเจอผู้หญิงญี่ปุ่น2 คนเว้ยเหมือนน่าจะเป็นคนที่มีผัวแล้วอะแล้วแบบเขาเป็นเพื่อนกันฉันก็เดิน เขาน่ารักนะแต่รู้สึกว่าหน้าเขาอะคืออายุ30ไปปลายๆแล้วอะเหมือนจะขึ้นเลขสี่แล้วอะ คือเป็นจะเป็นซอแล้วอะแต่เขายังสวยอยู่นะ เขาอะผู้หญิงญี่ปุ่นอะเขาจะตาติๆหน่อย แล้วเขามีข้อดีคืออะไรวะเขาผิวขาวขาวทั้งคู่เลยนะ หน้าคือหน้าตาคืออารมณ์เพื่อนนางเอกอะไม่ได้เวอร์มากอะ แต่เขาขาวอะขาวทั้งคู่เลยนะขาวเหมือนกับเขากินหลอดไฟเข้าไปอะผิวคนญี่ปุ่นอะ กินหลอดไฟเข้าไปอะแล้วผิวเขาเหมือนแบบมีหลอดไฟแบบเหมือนเปิดหลอดไฟในร่างกายได้ขาวจริงนะขนาดเดินเขาเดินใส่เสื้อแขนกุดทั้งคู่นะ ขาวมันขาวจริงๆอะเออ มันเป็น DNA ของคนขาวของบ้านเขาอะคนเกาหลีคนญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่นฉันเห็นแล้วเฮ้ยฉันยืนข้างๆแล้วเอ้ยขาวจริงอะพอขาวแล้วมันก็สวยไม่รู้เพราะอะไรนะ